หลังจากธัญญาไม่อยู่ไปถ่ายรายการที่ประเทศนิวซีแลนด์นะครับเธอก็ส่งนี่เลยภาพมาให้แฟนๆรายการดูเรื่อยๆจำได้ไหม
ครับ จำได้ครับบอส
อาทิตย์ที่แล้วก็ยังส่งมาอยู่นะฮะ หลังจากกระโดดตึกสกายจัมป์
อืม
นะครับ และเมื่อวานนี้ไปเที่ยวหมู่บ้านเขาเรียกว่าฮอบบิทนะครับมาวันนี้เธอก็ยังไม่หยุดนะกิจกรรม
ฮอบบิท
Extreme
ครับ
ชอบผาดโผนที่ธัญญาเนี่ยนะ ไปเล่น Free Fall Extreme ที่เมืองโรโทรัวนะครับเป็น
โรตารัวโรตารัว
อ๋อ แหมไม่เคยไปนะโทษทีนะอ่ะเมืองอะไรนะ
<laughs> โรตารัว
เคยเคยไปอยู่มาก่อนไง
รถเตอร์ อ่
เออ
อ่าที่นิวซีแลนด์เป็นเครื่องเล่นที่ทำให้อ่าเขาลอยกลางอากาศ
า อุ้ย
อ่าด้วยท่อเป่าลมสูงกว่า ยี่สิบ เมตร เหมือนกระโดดจากเครื่องบินอ่ะเออใช้ลมพัดแรงสูง
เออ
ดันให้ตัวนะลอยกว่า สอง เมตรเลยนะฮะนี่เวลาเวลาลมมันตีขึ้นมาหน้ามันจะมันจะยังไงนะมันจะ
คนอ้วน
มันจะบุบบุบเบี้ยวๆนะ
เบี้ยว
บอสแล้วคนอ้วนอย่างผมได้อะน้ำหนักอย่างผมนี่เหรอ
ได้ ช้างอย่างคุณก็บินได้เออเดี๋ยวก่อนและธัญญามีอะไรมาบอกแจ็คด้วย
โอ้โห
เออธัญญาครับว่าไงว่าไง
อ้าวอ้าวอ้าวยังไงจ้าพี่ย่า
แจ็คอยากให้แจ็คลองอ่ะ เดี๋ยวมาดูนะว่า จะขึ้นหรือเปล่า แต่อยากให้แจ็คทำอ่ะ โอเคปะเดี๋ยวดูนะว่าจะขึ้นปะ
อ่า
เออว่ะมดดำควรจะไปทำบ้าน
เออ
เออ
ใช่
ไม่ต้องโบท็อกอีก
จริงว่ะ
หน้าตึงเลย
ต่อไปหน้าตึงขึ้นมาเลยทันที
เออว่ะอาทิตย์นี้ว่าจะไปโบอยู่เนี่ย
เออ
เออไม่ต้อง
เอาไหมไม่ต้องแล้วเจ๊
คุณไปบินที่นิวซีแลนด์นี่แหละ
เหรอ
น่าจะได้เต่งตึง
เหรอ
เอ
เลิศเลอค่าจ้ะ
อ เดี๋ยวก่อนอยากให้ดูภาพอีกครั้ง สังเกตใบหน้าธัญญา กระเพื่อมมากเดี๋ยวเขาดูสิมีไหมมีไหม
เอ๊ะจะเหี่ยวหรือเปล่านะกระเพื่อมกระเพื่อม
นี่มันมันกระเพื่อมแบบเหี่ยวๆเลยอะ
เหรอ
ดูดิดูดีๆดูดิดูดิ
โอ้โหแก้มแก้มยุ้ยเลย
เออ
แล้วถ้าเกิดมันไม่กูไม่กลับล่ะ
อ่ะ